มาเล่น
อุ้ยไม่ได้บ่แซ่บหรอกดูเอ้ย
ครับพี่น้อง มันมีเด้อ
มาเร็วมาได้กินบักมี่ บักมี่บักมี่บักมี่
ไปเลยขนุนนี่ตัวเขาก็สิฮู้
บักมี่ เล่นง่ายๆมันเฮาบักมี่
ครับขนุนครับโอ้หวานหวาน
มันมาเลยหวานเจี๊ยบ
สุขาต้นเออ
ตัวเขาเอาไว้เลย ตัวเอาไว้เลยหวานเขาบ่เชื่อดอก
สุขาต้นอืมหอม
อืม
ครับ หวานหวาน
แล้วของสมัยโบราณมันหวานอยู่
อืม
อืมนี่ผึ่ง ผึ่งเมีย อืม หวานหวาน อืม กินต้นมัน เหล่าตะยาอะไร
เนี่ย
กิน ผลไม้รากไม้
กินดิบแซ่บได้
บำรุง
มีแขว
ฮะ
เนี่ยกินดิบแซ่บมีแขวจำปลาฟัก
เงินบ่
โอ้ย
กินเราเยื่อง
จำพ้นนี่แซ่บสิตายไปพ้นกินได้ดิบนะ
สดปุดปุด
ไว้มีแขวซะ
เดี๋ยวที่ดู
ลวกลวกในจังหน่อยเนาะอันนี้หัน แม่นบ่
เอากินแบบนี้
ใส่ใส่มา
ต้มเลยกัน
กินดิบแล้วก็กินเมี่ยง
กินแบบนี้
กินเมียงอะบักเมียนี่นี่กินเมียงใช่บ่
กินแบบนี้
ผู้ใดล่ะ
ผมแล้วเนี่ย
<laughs> เอาตู้เอาบักมี่มาเบิ่งดิตู้บักมี่น้อยๆมาเบิ่งดิ
ผู้ใดน้อยอยู่กลางรู้ไผ
พอเด้อ
มาแต่ที่ของมันนี่
บอกก็บังก็ซื้อดอก
ไปกำลัง เบิ้งทั่วประเทศตัวเนี่ยเดี๋ยวนี้ไปออกโทรทัศน์ดู
โอ้ปันนั่นเลยเจ้
เอา
ตัวกันด้วย
ตัวจังไหน ทั่วประเทศตัว
ไล่ไปทั่วจังหวัดแล้วเถอะนะ
เนี่ยสามสิบสี่สิบประเทศทั่วโลกตัว
บักมี่
ถอยมาอีกถอยมาอีก ถอยมาอีกกันนึง
บักมี่ลูกน้อยๆเนี่ย พันหยังก่อนนี่ฮะ
เหรียญบาท
พันเหรียญบาท
เหรียญบาท
พันเหรียญบาท
บักมี่เหรียญบาท
บุ้งบอกก็ไผ่ไม่มีไผ่
ว่าออกรายการครับ
โอ้
ออกออกรายการช่อง ยูทูบ
ได้
เหรียญบาทกินดิบอร่อย
เอาที่ถอยมาอีกสิ ที่ถอยมาอีกถอยเพิ่นเห็นหน้าได้ไหม
บัว ไผ่จะมาเบิ่งอยู่นี่
เอา เพิ่นเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้
มันปันนั่นอีหลีเด้
ครับ
บ้านเมืองเจริญปานนั้นเห็นกันปานนั้นเจ้
เอ้ย
เดี๋ยวเห็นกันตัว
เห็นทั่วโลก
โอ้ยพี่ได้ยินพูดประเทศนอก
โอ้ ตาย เห็นหยังรักเห็นหยังบ่ได้ดอกกันคน
บ่ได้บ่ได้โอ้ย
พ่อเรายังดังเนาะ พ่อเราเห็นทุเรียนนอกฤดูเนาะ
พวกนำมาเบิ่งโลดติ
เออเขานำมาเบิ่งฮอดตรง สารคามพุ่นน่ะ
จะไปโกหกกันแล้ว
เออโกหกยังไงเนาะของแท้น่ะพุ่นกำลังออกหน่วยสองหน่วย กำลังเบิ่งเลย
แม่มันสุกไปแล้วบ่ลูก บางลูกอะ
เหมือนถึงไงเดี๋ยว
อ้าวอันนี้เป็นง้อมพวกตัวเนี่ย
มันงอมโพด
เละแล้วนี่
จนเละเนี่ย
ครับคลิปนี้ไว้ที่นี้ก่อนครับคลิปหน้าพบกันไหมสวัสดีครับเดี๋ยวสวัสดีเอฟซีนะ
ครับสวัสดีครับ